ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้ ผมเรียน เอ เอฟ ซี นะครับว่าในวันหยุดแสนพิเศษของ เอ เอฟ ซี อย่างนี้ ผมจะนำเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับพระเครื่องสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการมารีวิวให้ เอ เอฟ ซี ชมเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกันด้านหน้า เอ เอฟ ซี นี้ คือเหรียญหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ เอ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ฉลองพระองค์คลุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญแล้วก็จะด้วยข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับตรงขอบนอกมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบนะครับพลิกไปด้านหลังเป็นจุดโฟกัสสำคัญคือรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจะด้วยข้อความประเทศไทยมีจุดอยู่สี่จุดแทนการมองเห็นผู้พิการพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สิบ บาทเหรียญสิบ บาทปีสามแปดเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆเพราะมีจำนวนการผลิตแค่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเท่านั้นถือว่ามีจำนวนการผลิตค่อนข้างน้อย เมื่อเทียบกับเหรียญปีอื่นๆนะครับผมต้องขอบคุณ เอ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดวิวกด text รีวิวทุกคลิปวิดีโอขยายงานพระเครื่องไป วัตถุมงคลและเหรียญสำคัญธนบัตรสำคัญไปกับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านท่านอื่นๆได้รับชมรับฟังร่วมกันเป็นการนะครับทั้งเชื่อมโยงในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับเชื่อมโยง ในส่วนของสามสถาบันหลักและก็เรื่องของการสืบทอดพุทธศาสนา อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับและก็เป็นการขยายเศรษฐกิจของไทยให้เจริญเติบโตมากขึ้นให้ทำให้น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้หันมาให้ความสำคัญกับงานพระเครื่อง มากยิ่งขึ้นจะเป็นการสร้างอนาคตและปูพื้นฐานความมั่นคงให้กับน้องๆรุ่นใหม่อันนี้เป็นสิ่งที่ช่องของผมนั้นมีความตั้งใจที่จะทำตรงนี้จริงๆนะครับ และเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่เก้าผมเรียน เอ เอฟ ซี แล้วว่าสำคัญทุกรายการ และมีราคามีมูลค่า มีคุณค่าทุกรายการทั้งนี้ขึ้นอยู่กับท่านใดที่ศรัทธานะครับความศรัทธาเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จความศรัทธาเป็นบ่อเกิดแห่งความดีความศรัทธาคือพลังวิอันวิเศษนะครับ